ชื่อยุทธนาเบื้องกลางครับ Toomtarm ครับ นครสวรรค์ครับ ถนัดลูกทุ่งด้วยสตริงด้วยครับ โอกาสของการประกวดลูกทุ่งเนี่ยนะครับก็คือไม่ค่อยได้สะสมประสบการณ์ตรงนี้มาก็เลยคิดว่า เอาไว้ก่อน แต่ว่าสตริงเราร้องมาประจำอยู่แล้วครับ อยากลองเอามาใช้บ้างครับ เห็นคนอื่นเขาได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับผมชื่อยุทธนาเบื้องกลางครับ ชื่อเล่น Toomtarm ครับผม
อยากร้องเพลงอะไรให้เราฟัง
ครับวันนี้ ร้องเพลงฤดูอกหักครับ
พร้อมแล้วเชิญเลย
ต้องติดอยู่ในฤดู อกหัก ตกอยู่ในห่วงความรักที่มันเลวร้าย ต้องอยู่ท่ามกลางสายลมของความเหงาใจ และเปียกปอนไปทั้งใจด้วยหยดน้ำตา ครับผม
แค่นี้ก็สดชื่นละจริงบองตรง
โอ้โห พี่
นะ
เต้นมีไหมเร็วๆ
เพลงเร็ว เต้นไม่ค่อยเป็นครับ
ไม่ได้
ไม่เป็นไร ทำไมล่ะ
เอาเดี๋ยวที่จะเป็นแดนซ์ไงใช่ไหมสงสารน้องเขา
ก็เดี๋ยวไปฝึกเอาที่
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว พอได้แค่นี้ครับผม
โอ้ยพี่มาไม่เคยร้องเพลงพี่มาลำเอียง
ไม่ออก เนี่ย
Toomtarm ก็เป็นคนที่นะเวลาคุยเคยแล้วดูมีเสน่ห์ดีแล้วก็
แต่ มีมากมากมา
ดูดีอ่ะดูดีดูดีถ้าแบบถามเสียงนะครับ
ก
Toomtarm ก็เป็นคนมีน้ำเสียงที่เพราะใช้ได้แล้วก็ไอ้เต้นเนี่ยอยากดูนิดหน่อยเพราะว่าถ้าแบบเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันต้องไปเจอหลายเพลงที่ต้องเต้นกับหลายๆคนมันก็จะได้
ก็ พร้อมจะฝึกครับ
ถูก
พร้อมจะฝึกแล้วครับ ถ้าพี่ไม่ให้อ่ะ Toomtarm จะเสียใจไหมครับ
ก็ลองดูสิ
ก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคือ ที่ผมมาครั้งนี้ผมไม่ได้หวังที่จะมาเพื่อที่จะ อยากโด่งอยากดังอะไรเพื่อที่จะมีชื่อเสียงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทำคือ ผมอยาก ให้ชีวิตดีขึ้นกว่านี้แล้วก็ คือคุณแม่ผมป่วยครับมันหนักครับแม่ป่วยด้วยพ่อก็คือพ่อเคยหกล้มสมองกระเทือนแล้ว ก็คือ ไม่เขาแบบบางทีก็หลงลืมๆครับก็ช่วยแม่ได้ไม่เต็มที่
อ๋อ
ก็เลยอยากให้แบบว่าวันเนี้ย คือมันเป็นโอกาสเดียวที่ผมจะทำให้แม่ได้ครับ
คิดว่านี่เป็นทางที่จะไปได้จริงๆแล้วเราจะมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้แม่ จุดที่จะ
ผมยินดีทำทุกอย่างครับเพื่อให้ แม่ดีขึ้นเพื่อให้ทางบ้านดีขึ้นครับ
อยากได้แม่ยกมา
เอาเช็คไปที่เซ็นแล้ว
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นโอเคครับที่สำหรับมาตรฐานที่จะไปสู่เดอะสตาร์ในตัวพี่ ยินดีให้ Toomtarm ไป
ขอบคุณครับ
นะครับ
ตั้งแต่ Toomtarm เดินเข้ามาเนี่ยพี่ยินดีเลยตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามานี่เลย มีอะไรไหม
ไม่ดูเลยบ้างเลยเหรอ
แต่มันต้องชม Toomtarm ว่า Toomtarm เนี่ยเป็นคนที่ มีเสียงร้องที่มีเสน่ห์
ดีหลังลองเพราะ
ในมหาสำคัญถึงคุณจะเป็นคนหน้าตาหล่อชวนให้ผมหมั่นไส้ก็ตามแต่ผมไม่เคยเอามาตัดสินเรื่องความสามารถ ผมชอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยคุณได้ไปต่อ
ขอบคุณมาก ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ไปต่อครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้รู้สึกไง
ดีใจครับ
อยากบอกคุณพ่อไหม
พ่อครับ พ่อผมเฮ็ดได้แล้วครับ ผมคนอีสานครับ
แม่
แม่ผม มาฮอดตรงนี้แล้วครับก็ผ่านแล้วเฮ็ดแล้วครับในระดับหนึ่งครับให้พ่อแม่คอยเชียร์ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับ
หลับตาลงยิ่งรู้สึก
คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนเลยครับทำค้าขายครับขายยำขายแหนมตุ้มมาครับขายที่ตลาดแล้วก็แคบหมูครับแต่ว่ารายได้ก็ยังไม่พอกับการที่เอามาส่งพี่ชายหรือว่าส่งผมเรียนครับก็คือก็ต้องมีการหยิบยืมบ้างครับ
และลมหายใจที่ว่างเปล่า
คุณแม่ก็ป่วยอยู่ครับเป็นซีสต์ในเต้านมแล้วก็เป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับแล้วก็มี เนื้องอกในมดลูกครับเขาบอกว่าเหนื่อยนะครับแต่ว่าเขาไม่เคยบ่นว่าท้อจังเลยอะไรไม่มีครับมีแต่บอกว่า เนี่ยทุกอย่างที่พ่อแม่ทำ พ่อแม่ไม่ทำให้ตัวเองนะลูกให้ลูกนะก็อยากจะ รักษาก่อน รักษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนก็ให้ มีที่อยู่มีบ้านอะไรที่มันดีกว่านี้ครับ
ว่าทุกเวลา ที่เราห่างกันแสนไกล ยังมีอีกคำในหัวใจ ที่จะบอกเธอ
มีความหวังว่าคือเราซักซ้อมก็ค่อนข้างนานครับแล้วก็ติดตามดูเดอะสตาร์มาผมว่าเป็นโอกาสมากกว่าผมอยากได้โอกาสที่จะทำงานได้ทำสิ่งที่ผมรักด้วย ผมมีโอกาสได้ร้องเพลงผมไม่รู้ว่ามันจะ ได้เงินได้อะไรมากมายแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือ อย่างน้อยมีงานทำ ผมก็น่าจะมีรายได้เข้ามา เมื่อได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วผมก็จะทำเต็มที่ครับ
ฉันคิดถึงเธอ
เตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วก็ตั้งใจจะทำกันเต็มที่ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยครับ
และคนสุดท้ายที่จะได้ไปต่อ B2494 คุณ Toomtarm ยุทธนาเปื้องกลาง ขอแสดงความยินดีกับตัวแทนภาคกลางทุกๆคนครับ
คงครับ ลุ้นมากก็ว่า คงไม่มีชื่อตัวเองแล้ว แม่ครับ ผมมาถึงตรงนี้แล้วผมเฮ็ดได้แล้วจากที่ทุกอย่างที่แบบว่า เคยเป็นคนหล่อแหละที่พ่อเคยบอกว่าผมคงสิเฮ็ดหยังบ่สำเร็จ ตอนนี้ ผมพิสูจน์ให้พ่อเบิ่งแล้วครับ ผมเฮ็ดได้แล้วครับ